สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาที่ อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับ ซึ่งเป็นอุทยานแห่งที่ ห้าสิบสาม ของประเทศไทยเลยนะครับ มีที่ตั้งอยู่ อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี มีอาณาเขตติดกับประเทศลาว และประเทศกัมพูชาด้วยนะครับ พื้นที่อุทยานทั้งหมดมีประมาณ สี่แสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ ซึ่งทางอุทยานจะมีบ้านพักไว้ให้นักท่องเที่ยวใช้บริการอยู่ สี่หลัง และเป็นค่ายเยาวชนอีก หนึ่งหลัง สำหรับค่าบริการต่อคนนะครับ เริ่มต้นที่ หกร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สำหรับ ค่าเข้าชมอุทยาน ถ้าเป็น คนไทยผู้ใหญ่ สี่สิบ บาทต่อคนนะครับ เด็ก ยี่สิบ บาทต่อคน และชาวต่างชาติผู้ใหญ่ สองร้อย บาทต่อคน เด็ก หนึ่งร้อย บาทต่อคนนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับความสวยงามของอุทยานนั้นแล้ว ผมว่านะ คุ้มมากๆเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะครับ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขา ป่าไม้ และยังเป็นแหล่งต้นน้ำลำห้วยที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยนะครับ อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย จะมีอากาศร่มรื่น เย็นสบายตลอดทั้งปีเลยนะครับ ส่วนในฤดูหนาว อากาศจะเย็นกว่าปกตินะครับ ซึ่งเป็นอีกฤดูหนึ่งที่น่าท่องเที่ยวมากเลยนะครับ ในอุทยานแห่งนี้ มีพันไม้ มีสัตว์ป่า มีน้ำตก ให้นักท่องเที่ยวชมมากมายหลายชนิดเลยนะครับ และหลายคนคงเคยมาสัมผัสกับบรรยากาศของอุทยานแห่งนี้แล้วนะครับ แต่ ผมก็เชื่ออีกว่าอีกหลายๆคนก็ยังไม่เคยมาสัมผัสที่อุทยานแห่งนี้นะครับ ในคลิปนี้ผมจึงขอยกหน้าที่ให้กับจอมปนัดดาจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปชมที่จุดต่างๆ ซึ่งจุดแรกเป็นน้ำตกห้วยหลวงนะครับ ถ้างั้นเชิญท่านผู้ชมตามเธอไปเลยนะครับ
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางลงน้ำตกห้วยหลวงแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะลงน้ำตกนะคะ เราก็มารู้ข้อปฏิบัติของน้ำตกกันก่อนนะคะ ว่าเขาห้ามอะไรกันบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ เขาห้ามนำสัตว์เลี้ยงลงมา แล้วก็ห้ามนำแอลกอฮอล์ทุกชนิดลงไปดื่ม ห้ามนำ อุปกรณ์หรือภาชนะที่เป็นขวดเป็นแก้วนะคะ ลงไปที่น้ำตก และก็ห้ามตัดไม้ทำลายป่าด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาลงไปที่น้ำตกแล้วค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดชมวิวของน้ำตกห้วยหลวงแล้วนะคะ น้ำตกห้วยหลวงนั้นเกิดจากสายน้ำไหลลงมาจากลำห้วยหลวง ตกลงมาจากหน้าผาสูงลงไปถึงแอ่งข้างล่าง ยาวประมาณ สี่สิบ เมตรค่ะ ตอนนี้นะคะที่น้ำตกห้วยหลวงนั้นก็ยังไม่มีน้ำนะคะ เพราะว่ายังไม่ใช่ช่วงฤดูของมันนะคะ แล้ววันนี้เราก็มีไกด์น้อยที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับน้ำตกปากเตียวหรือน้ำตกห้วยหลวงของเรานะคะ สวัสดีค่ะน้องแบงค์
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะความเป็นมาของน้ำตกห้วยหลวง
ครับสำหรับความเป็นมาของน้ำตกห้วยหลวงของเรานะครับ ก็มีเรื่องเล่ามาตั้งแต่สมัยช้านานนะครับ ก็มีนายพรานสามคนมาหาของป่า แล้วมาเจอหน้าผาที่เป็นน้ำตกนะครับ และมีผึ้งทำรังอยู่
รังผึ้งอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงนั้นครับ
โอ้
ที่เห็นที่เห็นเป็นดำๆนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็มาหาของป่า
เหนื่อยไหม
พอดี คนที่ชื่อเตียวครับ
ไปกลับแล้ว
ก็จะลงก็จะก็จะลงเพื่อเพื่อเอาผึ้ง มีการผิดพลาดทางการจะเอาน้ำผึ้งนะครับ
ค่ะ
คือวิธีการของเขาก็คือนำเถาวัลย์มารัดตัวแล้วก็ห้อยลงมานะครับ คนที่ห้อยก็คือปู่เตียวนะครับ คือ
ค่ะ
ผู้ที่เสียชีวิตอยู่บริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
ก็คือเพื่อนที่อยู่ด้านบนนะครับ เจอมองมองมองเห็นเถาวัลย์ที่พันที่พันปู่เตียวอยู่ลงมานะครับ ก็เกิด เกิดเห็นเป็นงู จากเถาวัลย์จากเถาวัลย์ธรรมดากลายเป็นงู
ค่ะ
ก็เกิดความกลัว กลัวว่างูจะไปกัดเพื่อนที่ลงมาเอาน้ำผึ้งนะครับ ก็เลยใช้มีดตัด
แล้วก็ตก
ตัด ครับ ตัดตัดเชือกนั้น ซึ่งซึ่งเป็นแค่ภาพลวงตาครับ
ค่ะ
ก็เพื่อนที่เพื่อนที่ห้อยลงมาจะเอาน้ำผึ้งคือปู่เตียวก็ได้ตกลงมา
เสีย
แล้วเสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตอยู่ด้านล่างแล้วเชือกที่เป็นงูนะครับกลายเป็น
ค่ะ แล้วก็เลยได้ชื่อว่าน้ำตกปากเตียวใช่ไหมคะ
ครับหลังจากที่เป็นน้ำตกเตียวก็มีคนเสียชีวิตนะครับ คือ
เป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าคะ
ครับนักท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวคือเสียชีวิต จะเป็นช่วงนั้นเขาจะไม่ไม่ได้รณรงค์เรื่องสุราครับ
ค่ะ
ก็สามารถนำของ
อ๋อ นำอะไรต่างๆเข้ามากินที่นี่ได้
ครับ ก็เลยก็เลยเกิดอุบัติเหตุ ทีนี้ก็เลย เปลี่ยนชื่อคือเที่ยวปู่เตียวได้ไปเข้าฝันเจ้าหน้าที่นะครับให้ให้มาเปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
ว่า ชื่อน้ำตกเตียวน้ำตกเตียวแบบ คล้ายๆว่าใครมาก็น้ำตกเตียว
อ๋อค่ะ
คำพูดแบบไม่เคารพนะครับ
ค่ะ
ไม่เคารพ
ก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อ
ก็เลยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเป็นน้ำตกห้วยหลวง
เป็น จนถึงปัจจุบันนี้
ครับผม
อ๋อค่ะ
และ นโยบายใหม่ก็ไม่ให้นำสุราลงไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ หลังจากนั้นก็ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
จบแล้วนะคะสำหรับประวัติของน้ำตกห้วยหลวงนะคะ ต่อจากนี้เราก็ลงไปชมแอ่งน้ำข้างล่างกันนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนค่ะ ไป ตอนนี้เราก็ลงมาถึงแอ่งข้างล่างของน้ำตกห้วยหลวงแล้วนะคะ เราลงมา แต่ว่าเหนื่อยมากๆ บันไดทั้งหมด สามร้อยสิบห้า ขั้นค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพอลงมาถึงแล้วลมเย็นสบายมากเลย บรรยากาศดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีน้ำตกลงมาตามฤดูที่ให้เราชมให้ที่สวยงามนะคะ แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกดีได้ค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ มีเด็กๆเล่นน้ำ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะแยะเลยค่ะ แม้จะไม่ใช่ฤดูการท่องเที่ยวของมันนะคะ ก็ยังมีคนมาท่องเที่ยวมาเล่นน้ำมาชมปลามาให้อาหารปลาที่นี่ค่ะ ที่นี่นะคะก็มีปลา หลายตัวหลายพันหลายชนิดนะคะ เป็นปลาน้อยปลาใหญ่ค่ะ เป็นก็มีทรายสีขาว เด็กๆจะชอบมาก่อกองทรายเล่นแถวๆบริเวณกองทรายนะคะ แล้วก็มีน้ำ มีเด็กๆเข้ามาเล่นน้ำกันเยอะแยะเลยค่ะ คงจะสนุกกันน่าดูเลยค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะไปที่น้ำตกปะโอนละออนะคะ อีกประมาณแค่ร้อยเมตรเองค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่น้ำตกปะโอนละออแล้วนะคะ ณ จุดจุดนี้คือน้ำตกปะโอนละออค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะแปลกใจนะคะ ถามหาว่าน้ำตกมันอยู่ตรงไหน น้ำตกมันไหลลงทางนี้ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยมีน้ำเหมือนกันกับน้ำตกห้วยหลวงนะคะ ซึ่งสายน้ำนั้นก็ไหลต่อไหลต่อกันมาเป็นทอดๆต่อจากน้ำตกห้วยหลวงลงมาสู่น้ำตกปะโอนละออณจุดนี้ แล้วก็ไหลลงไปสู่ข้างล่าง แอ่งข้างล่างนี้นะคะ ซึ่ง ฤดูนี้ก็เหมือนกันค่ะ มันจะไม่ค่อยมีน้ำ แห้งแล้ง ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่แก่งกะเลานะคะ เป็นอีกที่หนึ่งนะคะของอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยนะคะ ที่แห่งนี้ก็มีไว้ให้สำหรับเล่นน้ำนะคะ น้ำก็จะไหลมาทางฝั่งนู้น ฤดูร้อนแห้งแล้งช่วงฤดูจะไม่มีน้ำนะคะ ค่ะ สำหรับบริเวณนี้ก็จะมีผีเสื้อบินชุกชุมนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่จะสวยในช่วงของเดือน ตุลาพฤศจิกานะคะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวค่ะ ส่วนวันนี้เราก็มาดูภาพบรรยากาศกันก่อนนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง มีต้นไม้ยางนาตรงนี้ ภาพบรรยากาศก็ยังร่มรื่นอยู่ ค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้เราก็สนุกกันมากเลยนะคะ ทั้งไปเที่ยวเที่ยวชมน้ำตก ชมธรรมชาติ แล้วก็มาเดินที่แก่งกะเลาแห่งนี้นะคะ
ลองเข้ามาดูเข้ามาเที่ยวดูแล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณคุ้มมากในการที่มาเที่ยวครั้งนี้ครับ อ่าก็ คือตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ
เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ผม เราสองคนก็ ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย